นี่กะนะครับ มาต่อกันที่สองกันต่อเลยนะครับ อยู่ที่นะครับภูหลวงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ พี่น้องเป็นคีบนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ65 แรงนะครับผม
แต่ค่อยอันซื้อเข้าตีซื้อมาสนะซีไฟเนาะ
ครับ เอา
เก่งจัง
ไก่ ไก่พอไก่อ่ะมื้อนี้
เขาฟอกเงินซื้ออย่างเสียเขา
นี่ครับ รุ่นใหญ่เด้นะครับพี่น้อง บึกๆเลยนะครับ
เสียสร้างอย่างกัน เสียเชื่อมซื้อ6.5 ล้าน
เขาปั่นราคาขายพันมันสิดอก
โอ้ยมันคนรวยๆแห้งมาปานนั้นออก
ปั่นราคาซื้อ
มีลูกไก่เมียละ30,000 เพราะข่าวกับจังหมดเนี่ย
นะครับ ภูหลวงไปอีกไกลไป
เขาเนี่ยเขาฟอกเงินมาเนาะเงินเอามาเต็มมันอื่นมาฟอกเงินนะ
แม่น
ของหันเขาก็ได้เงินมาบ่ซื้อตรง
นะครับเบื้องอันนี้นะครับผม อยู่ประมาณนี้แหละครับ
แต่ว่าเห็นแล้วเลย ค่อยนำลงไปหูร่องมันไปธนาคารกดเงิน
ครับ
ค่อยลงไป ไปหาอยู่อันไปพบกันนี่นะ
ภูหลวงเขาเลยมาไป อำเภอมันไหม
เริ่มอำเภอลอกแล้ว
ครับภูหลวง
ก็ไปอยู่อันธนาคารค่อยกด
นะครับพี่น้องคอยติดตามเบิ้งนะครับ
ฟ้าบ่แดงหวะ
บ่เฝ้าหรอกครับใจเย็นมานะครับ
มัน ประมาณ 10 นาที20 นาทีนี้
ครับนะครับผม นิวฮอนแลนด์นะครับคันที่สองของรอบนะครับ นะครับกำลังเช็คน้ำมันนะครับ ระบบนะครับเรียบร้อยนะครับกำลังไล่เช็คเบิ้งขังเรื่องขังเครื่องน้ำนน เบิ้งน้ำมันถึงไป นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ว่างหันกับนี้ นะครับ FC นะครับเพิ่นอยู่ภูหลวงนี่แหละเพิ่น ขี่รถมาเบิ่งของเพิ่นเป็นยันมาเพิ่นก็อยากได้กันแต่ว่าเพิ่นนะครับ รอตัดสินใจก่อนนะครับผม สวยงามนะครับ เอาไว้ อยู่มานำกุญแจมาไว้ แล้วค่อยติดยกให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ เอาของมาแล้วนะผมพี่น้อง คีบอ้อยเล็กนะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับตัวนี้อายุภูหลวงนะครับจังหวัดเลยพี่น้องนะครับ โอ้ยังรอเลยครับผม นะครับเรียบร้อยนะครับผมยกให้พี่น้องเบิ่ง สูงแห้งนะครับผม10 ล้อสบายเลยนะครับตัวนี้ ไปดงไปดันใส่ได้ปกตินะครับ สำหรับท่านใดอยากได้นะครับก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับผม ใหญ่นะครับที่สำคัญบริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับทุกคน งับงับงับ นะครับ ตัวนี้ตีกระบอกคู่ให้นะครับเด้อ ครับเร็วนะครับผมรถรุ่นใหญ่มันเร็วอยู่แล้วนะครับใส่เป็นงานครอบครัวนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้ นะครับ นี่คือการกำนะครับเด้อ อ้าปากอ้าปาก นะครับ ครับ เอาไปดันลงให้เขาแน่นะ นะครับ โอเค อยากไล่บ่ <laughs> อันสอดใส่นั่นแหละ มันมีอันนั้นอยู่ เห็นบ่ เออ นั่นแหละ ลืมมาใส่ว่าหั่นนี่ มันเป็นฮูอยู่ดอก ตัวใต้สายนั่นน่ะ ได้ เพิ่นเห็นบ่ ของแท้ ของแท้ นี่เห็นบ่ เราออกกำลังกายได้นี่ นี่แหละอ้ายเราสั่งนะครับ คนสั่งนะครับ กะหลายครับ อาทิตย์มาหันกลับมา บ้านหยังไงผมจำบ่ได้ว่ะ ก่อนข้ามสะพานไหม ปฏิดันมา 39 ไหม เออ แล้วห้วยโฮมนั่นล่ะ อันนี้ก็ลึกเข้ามาอีกนะครับ บ้านกกยังก็ เลยวังไซ <laughs> เลยวังไซนะครับผม เลยวังไซ ภูหลวงนะครับ เอา มันเป็นยังไงก็เสีย
ตรงเป้านี่
นะครับ ช่องทางการติดตามพี่น้อง ว่าหันก็เอฟซีก็มาเบิ่งอยู่ แต่เพิ่นทันได้ตัดสินใจนะครับ ก็คิดว่าสิเอาอยู่ดอกครับ นั่นแหละ
โอเค โอเค
นะครับ แต่ว่าก็ต้องสั่งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าไปสั่งช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต ผมว่าผมเฮ็ดให้บ่ทันดอกนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเต็มมากกอก แต่เดือนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ เดือนสิงหานี่ก็รับได้ประมาณจักสองสามคัน ผมก็สิปิดรับ แล้วผมสิส่งไปเดือนกันยาแล้วนะครับ เดือนกันยาก็มีประมาณสองสามคันแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดสิเอาก็เอาแต่เนิ่นๆ บ่ว่าจะเป็นคีบน้อย คีบใหญ่ หรือว่าผู้ใดสิเป็น เอาหยังก็เอาคีบ ผู้ใดอันที่เติมหัวคีบเนาะ กับแนวยกมันก็ได้นะครับ ว่าผู้ใดมีแนวยกมันแล้วนะครับ ก็เอาคีบน้อยนะครับ แบบความหมายบ่ได้ ราคาก็บ่แพงนะครับพี่น้อง พอฟังนะครับ พอไปพอมานะครับ ค่าอุปกรณ์ ค่าช่าง ค่าเดินทาง ประมาณนี้นะครับ สำหรับหัวคีบน้อย สำหรับผู้ใดมีแนวยกมันแล้วนะครับ ก็สามารถติดได้นะครับ คีบแบบความหมายบ่ได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านได้มีจักอย่างก็เอาชุดเล็กก็มีนะครับ หรือเต็มคัน ชุดเล็กเต็มคันแบบความหงายบ่ได้ก็มีนะครับ กระบอกเดียวสองกระบอก หรือจะเอาชุดใหญ่จังซี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้แสนกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันก็อุปกรณ์หลายอย่างนะครับ แล้วก็บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ รอบหน้านะครับ ไปพ้อกันอยู่ที่สระแก้วนะครับ วัฒนานคร 40 แรงนะครับผม ตัวนั้น น้ำเงินหัวคีบดำนะครับ โทนดำนะครับ น้ำเงินตัดดำนะครับ อันนั้นเพิ่นก็ไปเอาเบอร์โทรจากลูกค้าเก่าผมนะครับ เพิ่นไปคีบไม้ยูคานะครับ ส่วนทางนั้น เพิ่นว่าได้มื้อละ 60 ตันว่าซั่น ป๊าด คีบจังใด คันแรกน่ะ 47 แรงนะครับ แล้วเพิ่นก็ไปเอาเบอร์โทรนะครับ ของอ้ายลาวอะ 40 แรง เสร็จจากนั้นก็สิไปเขาฉกรรจ์ต่อนะครับ เขาฉกรรจ์ก็จะเป็นเติมหัวคีบนะครับผม ให้กับแนวยกมันนะครับ เป็นแบบความหงายบ่ได้ อยู่เขาฉกรรจ์นะครับ สระแก้วคือกันนะครับ แต่คันแรกก็สิไปติดอยู่วัฒนาก่อนนะครับ จังสิไปต่อที่เขาฉกรรจ์นะครับ เอาค่อยไปติดตามเบิ่งนะครับ อีกประมาณจัก 2-3 มื้อนี่แหละครับ จังสิขึ้นไปพุ้นนะครับ